คุณแดนนี่คะ คืนนี้ โดนใจหนักแน่ค่ะ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Leaves in the backfield. Tell her out of my face.
อะไรอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยแตกนะแตกนะไฟดูดนะไฟดูดนะ
นี่รายการเกมโชว์เลย
เจ๋งมากอะค่ะ สวรรค์บนดินนะ
Niggas talk a whole lot, know a damn well they
หมามีเท่เมื่อกี้หมามีเซ็กซี่มากๆเลย
Few levels with it, like way, way out the way from them. Can't see me, you can't meddle with us. E and J in my Earl Grey hood.
คือผิวไหม้มาก แบบทุกคนมิวกี้ทรมานมาก ปวดแสบปวดร้อนนอนไม่ได้เลย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปทานอาหารค่ำ
ใช่แล้วดินเนอร์วันนี้ที่บาร์บีคิว เอารีบไปสิฮะ
เอาไปเดี๋ยวคน
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอีกแล้วเนี่ย
เลขอะไรครับคุณแดนนี่
171ครับ
โอเค
ระหว่างทางนี้นะคะพี่แดนนี่ที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ยทางโรงแรมเขาจัดเอาไว้ให้พี่แดนจะต้องจับมือกี้ไว้แล้วทำตามที่เราบอกว่า
พี่เติมน้ำเลยเติมน้ำเติมน้ำเยอะๆเลยรองเท้าเลอะได้ป่ะ
ได้ได้รองเท้าได้
ระวังระวังนะ
เก็บของมีค่าฝากไว้กับคนใกล้ตัวนะคะ
ไว้ใจภรรยา
ไว้ใจหนูสิ
ส่งมือมาข้างหน้าครับ
หนุ่ยมึงเล่นอะไรกูแล้ว
ไม่ได้เล่นไม่โอ้ไม่มีเลยก้มหน่อยก้มต่ำนะฮะก้มต่ำนะ
ก้มหัวเดี๋ยวก้มหัวอีก
ก้มต่ำนะ
เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด
เข้ามาเข้ามามุดเข้ามามุดเข้ามา มุดเลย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 
มุด
มุดเลย
มุดไปสิเร็วๆหนูก็มุดเหมือนกัน
ไปอีกไปอีกไปอีกนิดนึงนิดนึง
เห็นปะเนี่ย ห้ามเห็นนะ
อย่าจับอย่าจับโอ้ขี้โกงระวังระวังนะแข้งนะ
พี่แดงคิดว่าตัวเองกำลังจะไปไหนคะ
จินตนาการเอาจริงๆป่ะคิดว่าอยู่ในห้องตัวเอง
อย่ารู้เยอะ
ระวังแตกนะระวังแตกนะ
ข้ามแรงๆเลยครับยกขาแบบ
เฮ้ยแตกนะแตกนะไฟดูดนะไฟดูดนะ
ไปอีกกะกว้าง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 
นี่รายการเกมโชว์เลย
นั่งเฉยๆนะ
ห้ามลืมตาเลยนะคะ
ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร ถ้าฉันไม่มี เธออย่างนี้ รักที่เธอให้มา มันมาแทนที่ความว่างเปล่า อุ่นในใจ เมื่อฉันมีเธอ รู้ไหมรักของเธอนั้นคือ คำตอบ ที่ท ให้คนอย่างฉัน ได้พบความหมาย รักที่ฉันสัมผัส รับรู้ได้ด้วยใจ เธอยังคงมีหัวใจ ที่แท้จริง
โอ้ยร้องไห้เลย
อันนี้ต้องขอขอบคุณ W Hotel ก็ enjoy ค่ะ
ครับ
คืนนี้ Happy Birthday ค่ะ
อืม
I'm about my pledge, bitch. I'm decked up on blue bills, and I won't stop until the cash pit look like fall leaves in the backfield. Tell her out of my face if she coming with that bullshit. Quick to say my piece, I'm so after school special. She brainy, but them jeans looking like paint. I gotta bless her. Niggas talk a whole lot, knowing damn well they really can't press us. I notated on leaflet. I'm really up a few levels with it. Like way, way out the way from them. Can't see me, you can't meddle with us.
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่ร้านอาหารนะคะ ซึ่งบอกว่าเจ๋งมาก แต่ระหว่างทางอ่ะ เนยเธอดู ความใสของน้ำดิ
ที่นี่ที่ไหนคะ
เกาะพะงันจ้ะ เปิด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 
เฮ้ย
เกาะพะงันแล้วก็จะคิดถึงแบบปาร์ตี้ไง เจ๋งมากค่ะ สวรรค์บนดินนะ มันเวอร์นะน้องสาว น้องสาวดู
Like a war zone. Come first, my niggas check everything, watch your jawbone. Back in high school, rock the polo with the cargos. Take a trip to dad, grandma Earth.
อาทานน้องสาวที่สักกำลังนั่งดูวิวอยู่ที่มันแบบ very good มาก ๆ เลย ซึ่งแบบสุดปัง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 ปีสุดปังใช่ปะ
Still teaching. Wanna talk biz, we can set the meeting. Light us up, yeah, we still chiefing. You be
คือทรายตรงนี้นะคะ คุณแดนนี้บอกว่ามันจะมีความเป็นแบบเหมือน stone นะคะ แล้วบางทีถ้าเราโชคดีเราก็จะเจอสีชมพู สวยมากๆ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีสีชมพูด้วย สวยมาก แต่ไม่แนะนำให้ทุกคนเอากลับบ้านใช่ไหมครับกาเนสแค่เขาอยู่อย่างนี้เนาะ
อยากทิ้งขยะลงทะเล นั่นเลย
ค่ะ
ถ่ายของกระเนส
ถ่ายอยู่ค่ะพี่กาเนสกระดอง
กระดองอะไร
กระดองใจเมื่อกี้รู้จักเพลงนี้ไหม
ดูดิหลอกกันทำไมฮะหลอกกันทำไม ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเคยเจอคนอย่างนี้
ที่ตู้เพลงอ่ะ
น้องเนยอันนี้กระดองอะไรอ่ะ
กระดองใจไง
Whoa, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trying to top it.
หมามีแค่เมื่อกี้หมามีเซ็ก
My blessings. They thought I lost to stepping. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping. Put on for the whole city. Yeah, I got them rocking with me. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping.
Sending emojis. I'm blowing a pack of that OG. Don't be acting like you know me. And if you did, that's the old me. Winter time, rock a cold fleece. Pocket fat, that's obese. Only talking money if it's increased. She give me brain, girl, no teeth. I touch down, bust down. She bust it open for a real. Stay timed up, trying to build it up, trying to count it up, hill figures. Don't
เป็นไงคะพี่ๆจากการขี่เจ็ทสกี
ชอบมาก I love
พี่แดนนะคะ
โอ้โห หน้าไหม้ สมุยไปพะงันพะงันกับสมุย แต่มันมาก
Tell them I'm ready, I'm hitting my stride, let's get to the Fetty. I was just sitting back watching them fold. Racks on me now, yeah, it's looking swole.
ไปไหนกันคะเนี่ย
ไปปากซอยค่ะ
เอ้ย
มาในปากซอยมาในปากซอยมาที่ปากซอยเรามากันปากซอย
Isolate, whoa. Clear out the room, I'm coming through. They thought I lost to snapping. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping. Put on
ตอนนี้เราก็กลับมาเล่นน้ำกันต่อที่ห้องใช่ไหมครับกันเน
ใช่ครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยอยากจะเล่นที่นี่จะเล่นไม่เหนื่อยครับ
ทำไมออกมาข้างนอกมันเหนื่อยเหรอหมามีจะพาลงไปเล่นทะเลนะเอาเปล่าดูพระอาทิตย์ตกกันไหม อยากดูก็ต้องคิดหมามีก่อน สุดแซ่บ สวย เซ็กซี่
สู้ซ่า
Run like I don't got in the state. Yeah. Run it up. Yeah. Yeah. Went from MIA to LA on the run like I don't got in the state. Yeah.
เอาจริงๆพี่นี่สายลุยเหมือนกันนะ
อ้าวใช่สิ
ถ้าหนูเป็นคนนอกมองมาตั้งแต่แรกอะไม่รู้นะว่าพี่เป็นสายแบบเนี้ย
พี่ชอบอะไรแบบลุยๆใช่ไหมเหมือนมีเท่ป่ะ
เท่อย่างเซ็กซี่เลย
ใคร
มามี
หรอ คนอื่นชมก็ไม่เท่าลูกชมนะหมามีผิวสวยไหม สวยตรงไหนบ้าง
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ข้างหลังด้วย
หรอ หน้าได้ไหม
Bigger the lie, the harder they fall. Fast route, for me it's always been a cash route. Back route, spend some money, switch a piece of cash.
กลับมาแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าทั้งวันวันนี้คือแบบสุดมาก ไม่เคยขี่เจ็ตสกีนานขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ คือนานมากจริงๆ เที่ยงถึงแบบประมาณแบบ4 โมงอะสุดปัง
เป็นไงพี่ความรู้สึก
ไม่สิคะ เหลืออะไรคะ ดูค่ะ แดดแบบแรงมาก แล้วก็คนสมุยบอกเลยว่า แดดสมุยเนี่ย ที่สุดละ มีแต่คนบอกนะว่าโชคดีมากนะ ปกติมันต้องแบบหนักกว่านี้นะ พูดแล้วบุญบาปจะบอกว่ากินตัวนี้มาสักพักแล้วนะคะ AgenityOne นะคะ อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยการชะลอวัยนะคะ ซึ่งการันตีระดับโลกเลยค่ะ กล่องนี้นะคะเขาก็จะมีนี่เลยเป็น2แบบแบบนี้นะคะ ก็จะมีแบบแคปซูลนะคะ แคปซูลตัวนี้มิวกี้จะทานก่อนนอนนะคะ ซึ่งแคปซูลตัวนี้สารหลักๆของเขาเนี่ยมาจากทับทิมสเปนที่จะช่วยแบบต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะทุกคน แล้วก็แบบช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะคะ พวกฝ้ากระจุดด่างดำหรืออะไรพวกนี้แล้วที่ชอบมากเลยเนี่ยเขาจะช่วยป้องกันนะคะ พวก UVA UVB ต่างๆ ก็คือพวกกันแดดนั่นเอง อันเนี้ยดีมากทานก่อนนอน ไม่พอนะเขาก็ยังมีพวกสารสกัดจากองุ่นนะที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะแล้วก็ยังมีแบบวิตามินซีนะที่แบบมีความเข้มข้นสูงมากๆนะคะก็จะช่วยแบบเรื่องผิวได้ดีมากๆเลย
อย่างนี้ก็ช่วยเรื่องผิวไหม้ได้นะคะ
ได้สิสำคัญเลยแหละ แล้วเขาก็มีสารสกัดจากเห็ดชิตาเกะนะคะ ซึ่งจะช่วยพวกเม็ดเลือดขาวต่างๆอะไรเงี้ยได้ดีเลย อันเนี้ยพี่ชอบสุดเพราะว่าเขามีสารสกัดจากคาโมไมล์ช่วยทำให้เราแบบหลับสบายยิ่งขึ้น เพราะว่าเราทานก่อนนอนไง ยาก่อนนอนสำคัญนะพี่จะบอกให้ สังเกตไหมมันมียาบางตัวนะ ที่เรากินแล้วเราหลับยากนะ แต่อันนี้คือหลับดีนะ
อืม
สบาย ขอตัวไปนอนก่อนนะ กูว่าบางทีมึงต้องกลับห้องบ้างแล้วแหละนะเลยนะ ให้กูนอนเถอะวันเนี้ย มา
ฝันดีค่ะแม่
จ้ะพรุ่งนี้เช้านะ
โอเคค่ะ
Like so. Tell me what it is.
Good morning นะคะทุกคน เช้านี้เราจะกลับกันแล้วนะคะ แต่แบบไม่อยากกลับเลยอะ
Going through a phase, gotta get myself out it.
ชอบไหมเนยที่นี่
ชอบ
สวยเนาะ
Trying to face the world head on, front seat riding crew.
พี่ชงกินอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
มีลืมบ้างอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่รีบไม่ลืมก็จะกินทุกวันแหละ
มันปลอดภัยไหมเนี่ยพี่
ปลอดภัยดี เราก็ต้องเลือก
What's the word now? What's the links? Hit me up. We
ก่อนจะกินอะไรก็ตามน่ะ พี่จะเลือกก่อน ศึกษาก่อนว่ามีอย.ไหม ปลอดภัยไหม และแบรนด์ Aginity เนี่ยเขาได้รับรางวัลนะ จากต่างประเทศ การันตีว่าแบบเป็นของดี แล้วเขาก็มีอย.ทั้ง2อย่างเลย ก็คือแบบเม็ดแล้วก็แบบน้ำ
Tell me what it is, don't tell me what it ain't. They try to throw salt.
มันอร่อยอ่ะ มันเหมือนดื่มน้ำผลไม้อะไรเงี้ย
ทำไมพี่กี้ถึงชอบมาทะเลอะคะ
พี่ว่ามันแบบได้พักผ่อนจริงๆอ่ะ พี่จะชอบมากโรงแรมหรือว่าที่พักวิลล่าของพี่อ่ะที่แบบติดหาดเลยอะไรเงี้ย เวลาเรานั่งออกไปแล้วมองออกไปอ่ะ มันรู้สึกเหมือนเราได้ชาร์จแบตจริงๆอ่ะ แล้วทะเลไทยบ้านเราอ่ะมันสวยมากอ่ะเนย คือสวยไม่แพ้ที่อื่นเลยอ่ะ พี่มีความเชื่อเรื่องนี้นะว่าความสุขของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันจริงๆอ่ะ อย่างบางคนเขาก็คิดว่าล่องเรือครั้งหนึ่ง 30,000 40,000 เอาเงินไปซื้อของซื้ออะไรดีกว่า แต่สำหรับพี่กับพี่แดนนี่อ่ะพี่รู้สึกว่าโอเคเงิน 3-4 หมื่นก็ไม่ใช่เงินน้อย แต่ว่าถ้าเรามีกำลังที่เราจะทำมันได้อ่ะพี่ก็เลือกที่จะเช่าเรือแล้วก็ นั่งกันออกไปไปดำน้ำไปขี่เจ็ตสกีไปทำอะไรที่มันแบบได้ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่รู้สึกว่าแบบมันก็คือความสุขของครอบครัวพี่อย่างหนึ่งอะพี่กับพี่แดนอะมีความคิดเหมือนกันว่าเราจะ work hard แล้วเราก็ play hard เราก็จะทำงานหนักไปด้วยแล้วเราก็จะเที่ยวไปด้วยถ้าจะให้ฉันมาใส่บิกินี่ตอนฉันแบบ50อะ
เราก็ใส่
ก็ใส่อยู่ดีแต่หมายความว่าถ้าจะมาให้พี่เลือกใส่บิกินี่ตอนพี่50กับตอนพี่แบบ20กว่า30อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบพี่ใส่ตอนเนี้ยพี่สวยอะแล้วก็พี่ไม่ได้แบบมีความคิดว่าต้องทำงานไปก่อนเก็บเงินไปก่อนแล้วก็ค่อยเที่ยวตอนเกษียณอะตอนนั้นไม่รู้เข่าจะเดินไหวหรือเปล่านะเอาจริงๆเพราะฉะนั้นอะทำไปเหอะใช้ชีวิตให้คุ้มบางคอมเมนต์เราก็โดนบ่อยๆเนาะหรือว่าแบบเพื่อนกันเองหรืออะไรเงี้ยก็จะชอบพูดว่าก็ใช่นี่คุณมีเงินนี่คุณก็พูดได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าพี่ไม่ทำงานอะไม่ขวนขวายไม่ขยันอะพี่ก็ไม่มีเงินเหมือนกันทุกอย่างมันก็คือสิ่งที่พี่ทำแล้วก็คือรางวัลชีวิตที่พี่ได้มาแล้วก็อย่าลืมทำตัวเองให้สวยด้วยกลับมาในเรื่องของผิวของมิวกี้นะคะที่เมื่อวานเนี่ยเกิดจากการขับเจ็ตสกีนานมากลงน้ำทะเลว่ายน้ำคือแบบสมบุกสมบันจริงๆอ่ะอันนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าแบบหนักมากเลยอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะเพื่อนๆว่าหลังจากที่มิวกี้ดื่ม AgenityOne นะคะผิวที่ไหม้เนี่ยโดนแดดมาเนี่ยจะช่วยได้จริงหรือเปล่านะคะแล้วผิวเนี่ยจะสวยใสแบบที่เขาบอกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะวันนี้ไปเตรียมตัวกลับกรุงเทพก่อนนะเราต้องกลับแล้วนะเพราะว่าพี่สาวมีงานต่อไม่อยากกลับเลยอะไปทำงานหาเงินก่อนแล้วเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่
Tell me what it is, what you want from me.
ผ่านไป7วันแล้วนะคะกับการที่มิวกี้ไปขี่เจตสกีมาก็ลุยน้ำลุยแดดตากแดดคือเรียกได้ว่าแบบครั้งนี้เป็นการไปสมุยที่แบบ activity แบบทำเต็มมากเลยนะคะไม่ว่าจะแบบดำน้ำขี่เจตสกีนะคะรวมไปถึงอาบแดดด้วยนะแล้วก็ยังแบบว่ายน้ำกับลูกขับเจตสกีจากเกาะพะงันเข้าสมุยด้วยตัวเองนะคะเบ็ดเสร็จการขับเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ4ชั่วโมงเพราะว่าก็แบบมีการออกไปขับเล่นกับพี่แดนขับไปไกลจากเรือแล้วนะก็ยังขับกลับมาวนรอบเรืออีกนะคะแบบโหยอมรับเลยว่าทริปนี้คือแบบมันมากแล้วความเปรี้ยวของแม่มิวกี้ก็ไม่หยุดแค่นั้นค่ะเพราะว่าใส่บิกินี่ขับค่ะยืนหนึ่งนะไม่เคยแผ่วยอมใครที่ไหนล่ะสรุปแล้วเป็นไงดูภาพนี้เอานะคะคือผิวไหม้มากแบบทุกคนมิวกี้ทรมานมากปวดแสบปวดร้อนนอนไม่ได้เลยตอนแรกยังไม่รู้ว่าผิวตัวเองไหม้นะคะจนแบบกลับมาแล้วเปิดน้ำร้อนอาบเฮ้ยทำไมเราแสบขนาดเนี้ยคือเชื่อไหมเพื่อนๆปวดแสบปวดร้อนแบบทรมานมากแล้วผิวบวมแดงแล้วก็แบบพองมากเลยนะคะคือตอนนั้นนะคิดว่าแบบต้องไปหาหมอแล้วอะวันที่กลับโทรหาพวกผู้ช่วยว่าให้ช่วยซื้อน้ำแข็งมาหน่อยแล้วเปิดอ่างอะเราจะต้องลงไปแช่ตัวในนั้นน่ะแบบเสื้อผ้าเนี่ยใส่ได้เฉพาะผ้าซิลเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันปวดแสบปวดร้อนจริงๆค่ะเพื่อนๆใครก็โดนตัวไม่ได้เลยตอนนั้นน่ะแต่โชคดีมากค่ะเพื่อนๆที่ก่อนไปทริปนั้นนะคะมิวกี้ได้รู้จักกับคอลลาเจน AgenityOne นะคะคือมิวกี้เนี่ยทานทั้งแบบเม็ดนะคะก่อนนอนแล้วก็แบบน้ำนะคะที่ชงดื่มตอนเช้าอ่ะคือทานก่อนที่จะไป หลังจากที่กลับมาจากทริปนั้นนะคะมิวกี้ก็ไม่ให้ขาดเลยนะคะ อันนี้ผ่านมาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ บอกเลยว่าคือหายเลยจริงๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้มิวกี้ขอแนะนำเสริมนะคะสำหรับคนที่ผิว burn ผิวไหม้จากการตากแดดเล่นน้ำหรืออะไรก็ตามนะคะ แนะนำให้ใช้อะโลเวล่าเจลนะคะ แบรนด์ใดก็ได้นะคะ หรือยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แบบไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะเพื่อนๆ และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้ำมันมะพร้าวค่ะมิวกี้อะค่ะทำทุกอย่างพร้อมกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานหรือว่าดื่ม AgenityOne Collagen นะคะ แล้วก็ลงอะโลเวล่าเจลแล้วก็ลงน้ำมันมะพร้าวค่ะ อาทิตย์กว่าๆที่ลอกๆ แดงๆ มัน burn คือหายสนิทเลยค่ะ AgenityOne นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเรื่องผิวพรรณที่มิวกี้แนะนำเพื่อนๆเลยในช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆ ในการบำรุงรักษาผิวตัวเองนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูช่องทางการสั่งซื้อหรือว่าข้อมูลต่างๆของ AgenityOne เนี่ยตามเพจที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากเข้าไปดูสินค้าตัวจริงด้วยตัวเองก็เข้าไปที่ Beautrium และก็ Castle C ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะคะ แล้วก็บังเอิญเกิดเหตุสังเกตได้ ก็เลยได้มีโอกาสแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันด้วยหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้มิวกี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ